โอเคก็สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JI นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาบอกข้อมูลเกี่ยวกับการอัปเดตของเซิร์ฟเบต้าเวียดนามนะครับกับโหมด Carano Chess นะครับผมซึ่งวันนี้เขาได้อัปเดตฮีโร่เข้ามาใหม่นะครับแล้วก็เผ่านะครับรวมไปถึงไอเทมนะฮะ แต่ส่วนเรื่อง buff ต่างๆอะไรพวกนี้ผมยังไม่แน่ใจนะครับว่าเขาปรับหรืออะไรหรือเปล่านะครับ โอเควันนี้ผมก็จะมาเล่นให้ดูแล้ว มาทดสอบให้ดูนะว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ตอนนี้ก็ ที่อัปเดตเข้ามาก็จะเป็น ส่วนเริ่มเกมบอกพวกเริ่มต้นอะไรพวกนี้ก็จะเป็นการดูหมากฝั่งตรงข้ามนะครับผมนี่ฮะเราสามารถดูได้อิสระ เลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นหมากอะไรไม่ว่าจะเป็นตอนที่เราต่อสู้หรือตอนเริ่มต่อสู้หรืออะไรต่างๆครับเขาจะไม่ปิดกั้นเราแล้วนะครับเราจะได้ดูอย่างอิสระเลยนะฮะ ดูปั๊บเราก็สามารถกดกลับมาได้ฮะ แล้วอย่างที่2ก็คือไอเทมชิ้นใหม่ใช่ไหมครับผม ไอเทมชิ้นใหม่ก็จะเป็นการ์ดนะครับผมเริ่มต้นนะครับเป็นการ์ดเริ่มเกมนะครับปกติเริ่มเกมเราแบบจะคอยสุ่ม drop ไอเทมใช่ไหม ซึ่ง patch นี้นะครับสำหรับเซิร์ฟเบต้าเวียดนามนะครับเราจะไม่ drop ไม่สุ่ม drop อะไรเลยทั้งสิ้นนะฮะ เราจะได้การ์ด เพิ่มดาวนะครับผมเพิ่มดาวฮีโร่1ตัวนะฮะ เพิ่มดาวฮีโร่1ตัวเพื่อที่จะทำให้เป็น2ดาวนะครับเอาไว้แบกเราต้นเกมนะ patch นี้นะครับถือว่ามันก็ ดีนะครับผมดีสำหรับทุกคนนะครับ โดยที่เราแบบเริ่มเกมมาเราได้ของเหมือนกันนะไม่ต้องไปสุ่มไม่ต้องอะไรครับว่าใครจะโกงหรืออะไรยังไงฮะ โอเคผมจะเอาบีดมาก่อนนะฮะ ฮีโร่ใหม่ก็คือดาซี่นะครับผมตอนนี้ดาซี่เข้ามาละ ก็จะเป็นอยู่ในหมวดเผ่า mage นะครับแล้วก็เผ่าใหม่นะครับผม ซึ่งเผ่าใหม่ก็จะมีไปด้วยก็ดาซี่ ไอตัวนี้มันชื่อตัวอะไรไม่รู้นะผมจำไม่ได้นะครับ แล้วก็เซฟิล่านะครับเผ่าใหม่นะฮะ เซฟิล่าก็จะอยู่ในหมวด support ด้วยนะครับผม support แล้วก็ เผ่าใหม่นะครับไม่รู้ชื่อเผ่าอะไรนะ ผมอ่านเวียดนามไม่เป็นนะครับ <laughs> ใครที่อ่านออกก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับผม ส่วนดาซี่ก็อยู่ในหมวด mage ด้วยนะครับ โอเคทีนี้เดี๋ยวผมจะเล่นไปเลยนะฮะ อันนี้ผมก็มาลองเล่นกับบอทดูนะครับผมเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องไปแย่งอะไรใครนะครับเพื่อเป็นการทดสอบให้ดูนะครับเอามารีวิวอะไรประมาณนี้ฮะ โอเคไป ตอนนี้ดาซี่นะการ์ดนี้ใช้ยังไงเดี๋ยวดูนะครับผมดาซี่ตอนนี้ผมเป็น1ดาวใช่ไหม ตอนนี้ดาซี่ผม1ดาวใช่ไหมฮะโอเค ผมจะกดให้ดาซี่นะ ดูดีๆนะครับผม ปึ๊บขึ้นเป็น2ดาวโอ้โห สุดยอด2ดาวเรียบร้อยฮะตอนนี้ ทุกคนก็2ดาวหมดแล้วครับ เพราะมีการ์ดนะครับผม คือ AI อ่ะ พวกเนี้ย ดับไอเทมอะไรก็เหมือนเราครับ ต้นเกมนะ มีการ์ดเหมือนกัน เห็นไหม มันเพิ่มความสะดวกให้เรานะครับผม โดยที่เราแบบไม่ต้องระแวง ไม่ต้องแบบ เครียดนะครับกับไอเทมต้นเกมว่าเราจะแบบ เราไปเครียดกับไอเทมรอบที่5มากกว่าครับ <laughs> รอบที่2มากกว่าครับ ว่ามันจะออกอะไรให้เรานะฮะ โอเค ตอนนี้เราก็ซื้อไปเรื่อยๆครับ รู้สึกว่าดาซี่นี่เป็นตัวแบบ น่าจะเป็นตัว rate ต้นๆเลยนะครับผม rate ต้นๆนะ คล้ายๆพวกไฮยาเตะอะไรพวกเนี้ย อันนี้ผมว่าขายทิ้งไป นี่ เอฟเฟกต์วางตัวฮะ ดูฮะ โคตรเท่เลยทุกคน มีแบบเหมือนมีแสงอะไรลงมาเวลาเราวางอ่ะ ผมโคตรชอบเลย นี่ไง เรามาระแวงตรงนี้ดีกว่า มาเครียดกับตรงนี้ว่ามันจะ drop อะไรให้เรานะครับ ไอ้รอบแรกไม่เครียดหรอกครับ แต่มาเครียดก็ตรงเนี้ยฮะ เดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับว่าระหว่างที่เราต่อสู้นะเราจะสามารถดูได้จริงหรือเปล่านะครับ ที่ผมบอก ไปช่วงต้นคลิปจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เดี๋ยวผมจะให้ดาซี่ปะ ซึ่งตรงนี้มันก็ยังไม่ได้อัปเดตอะไรมาครับนะครับผม ก็ได้อัปเดตเข้ามาในเกมก่อนนะฮะ เพิ่มเข้ามาก่อน ที่เหลือยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ครบคอมโบแล้วมันจะเพิ่มอะไรนะครับ โอเค นี่ผมใส่ไปก่อน โหเลือดเราลดนะเนี่ย ไม่เป็นไร เราเล่นกับบอทนะครับ <laughs> ไม่ต้องซีเรียส ที่เหลือเราก็รอหา2ตัวนี้นะครับ เพื่อที่เราจะได้คอมโบนะ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นคอมโบอะไรนะครับ นี่ไง นี่ไง ยิงเข้าไป แต่ส่วนพวก buff พวกเผ่าต่างๆว่า buff nerf อะไรนี่ผมไม่รู้นะครับ ผมไม่รู้เลยนะว่าอะไรผมรู้แค่ว่ามันมีอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ อันนี้ก็ขอโทษด้วยนะครับที่บอกไม่ได้นะ ก็เดี๋ยวรอแบบ มีข่าวหลุดออกมาก็เดี๋ยวเราได้รู้กันแน่นอนนะ โอเค ดาซี่ มาดูฮะ เดี๋ยวเราจะเจอกับใคร ผมลืมกดดู เอ้ย แต่ออกง่ายมากเลยนะ ดาซี่เนี่ย ดีนะ ทำให้เราขึ้น3ดาวไวมาก นี่ผมเจอคนแรกใช่ไหมเอ้ยคนที่3ใช่ไหมผมก็กดเข้าไปดูเลยครับนี่ฮะ เราก็ดูได้ฮะว่าเราจะพลาดตรงไหนอะไรยังไงฮะ อย่างเท่ทุกคนคือมันเพิ่มความอิสระให้เราได้ไง ว่าสมมติแล้วมุมมองเราอะมุมมองของฝั่งเราอะ เราสู้กันใช่ไหม เราแพ้ตรงนี้ใช่ไหม แต่ถ้าเราดูฝั่งตรงข้ามได้ใช่ไหมเราก็จะรู้ว่าเราจะแบบพลาดตรงไหนยังไงยังไงการวางหมาก จริงๆดูฝั่งเราก็ได้แหละแต่ดูฝั่งตรงข้ามมันก็ ไอ้นี่ไปหน่อยนึง โอเคผมซื้อมาละอ้าวเดี๋ยว ลืมกลับมาบ้านตัวเองอะ <laughs> ผมก็ว่าซื้อมาแล้วหายไปไหน นี่จะ เอ้า เลเวล3แล้วทำไมซื้อได้อีกเนี่ยทุกคน งงอะเนี่ย บั๊กเหรอหรือว่าอะไรยังไงฮะ ปกติมันซื้อไม่ได้ใช่ไหมพอ3ดาวอะ โหถ้าซื้อได้ผมว่ามันน่าจะมีกักตัวแน่เลย หรือว่าเขาปรับใหม่ครับ หรือว่า บัฟใหม่มันมีอะไรพิเศษ หรือว่าบัฟใหม่มันมีอะไรพิเศษครับ ต้องลองครับต้องรอดูฮะต้องลอง เซลฟิล่าไปไหนครับ โอเคตอนนี้ นี่ผมครบ6บีทแล้วนี่ว่ะ ใช่ไหม ชอบอะเวลาวาง มีเอฟเฟกต์ขึ้น <laughs> เจอคนนี้ผมอยากดูมุมมองอีกฝั่งหนึ่งโอเคนี่ผมก็กดเข้ามาฮะ กดเข้ามาสบาย ปั้ม 2,000 คือมีการ์ด2ดาวผมว่าขึ้น 3ดาวง่ายมากเลยนะ การ์ดเราจะเก็บไว้ก่อนก็ได้นะไว้อัพแบบ ว่าตัวไหนจะขึ้นดีหรือว่าเราจะอัพต้นเกมแต่ผมว่าส่วนมากก็น่าจะอัพต้นเกมแหละ หรือไม่ว่าก็เก็บไว้อัพตัวข้างหลังก็ได้นะ พอมีม้าหลุดมาอยากได้ม้าเวล2อ่ะมันไม่ยอมออกสักทีเอาการ์ดนั่นแหละเข้าไปอัพเลย ผมใส่เข้าไปก่อนเลยเทล ตอนนี้เราอยู่กระดานที่10แล้วนะครับผม เซลฟิล่าก็ยังไม่ออกครับ ผมว่าเซลฟิล่ากับไอ้สองตัวที่เหลือเนี่ย น่าจะอยู่ rate กลางแล้วก็ rate สูงนะ ผมว่านะ น่าอยู่สีม่วงปะ อันนี้สีเขียว สีฟ้า โอเค ส่วนอันนี้เอาให้ใครดี ฟินิกไหม โอเค เลเวล3แล้วฮะ ดาซี่ 3หลายรอบแล้วนะ <laughs> 3หลายรอบแล้วนะ ขายไป ผมไม่ได้ใช้ละ เอ้ย ผมว่าเอา ให้นี่ดีกว่า ดาซี่โคตรเท่ ยิงเทียนติเลย เรียบร้อย ulti ดาซี่ก็ damage 1,000 นะครับ เลเวล1นะ เลเวล 2,500 นะครับ เลเวล 2,500 แบบนับ ส่วนเลเวล3ก็จะอยู่ประมาณ 2,000 นะครับ ulti นะ แต่ไอ้นี่ไม่รู้ผมว่ามันมี สถานะอะไรนะครับ ว่าอ่านไม่ออก อ้าว เซฟิล่ามาแล้ว ดาซี่ไม่จำเป็น นี่ เซฟิล่า อยู่ในหมวด support แล้วก็นี่นะฮะ ผมจะลงแล้วนะ combo จะเพิ่มอะไรหรือเปล่า อ้าว ลงไม่ได้ นี่แน่ ไม่เพิ่มอ่ะ ไม่จะเพิ่มอะไรเลย มันช่วยอะไรเนี่ยทุกคน มันช่วยอะไรให้เรา มันจะช่วยอะไรให้เรา เนี่ยตอนนี้เรา รวยสุดแล้ว เราไปมหาเศรษฐีแล้วฮะ โอ้โห ชนะ6รอบติด ตึ๊ดตึ๊ด 1 2 3 4เราขาดปลาหมึกใช่ไหม เราขาดปลาหมึก 1 2 3 4 5เดี๋ยว เรายังไม่ได้ลงครบ6แล้วมันไป6ได้ไง เฮ้ย มันเป็นอะไรอะเป็นที่บัฟเหรอบัฟเผาเหรอทุกคน อยู่ดีไป6บีทเฉยเลย เฮ้ยใช่ไปะเนี่ย เดี๋ยวผมลองเอาออกดิว่ามันจะอันนี้หรือเปล่าอะ เดี๋ยวเราซื้อฟอเรนมา จริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ยเป็นบัฟสถานะเผ่าปะเนี่ย เดี๋ยวลองซื้อฟอเรนมาสิ นี่ เซลฟิล่า โอเคผมลอง จริงด้วยทุกคน โคตรเท่เลย แล้วมันเพิ่มได้กี่เผ่าอะถ้าสมมติ ผมลองเอาบีด อ๋อบีด2ตัวก็ได้เป็น4แล้วถ้าผมเอาฟอร์เรนน่ะ ฟอร์เรน2ตัว มันจะบวกเพิ่มเข้าไปไหม ตอนนี้ผมลง บีด2มีบัฟเผาก็เป็น4มันบวกให้2เลยอะทุกคนโคตรเยอะ อย่างเยอะเดี๋ยว แป๊บอยากลองฟอร์เรน อ๋อมันบวก3บวก3นี่เองอ๋อเรามี3บีด อ๋อมันบวกแค่1ใช่ไหม โอเคผมจะลองขายไป ถ้าผมลงฟอร์เรนอีกตัวมันจะบวกให้เราไหมอะ จะบวกให้เราไหม อยากรู้มากเลยทุกคน <laughs> เราต้องพิสูจน์ครับเราต้องลอง เฮ้ยเท่ว่ะ แต่ถ้าเป็น3 3 3มันจะบวกอะไรเนี่ย บวกไป เฮ้ยคิดไม่ออกว่ะ ก็บวกไปแล้ว ต้องลง2ตัว ถึงจะได้ ใช่ไหม เทลไม่ต้องหรอก ขายทิ้งไป ไม่ได้ครับ มันได้แค่เผ่าเดียวใช่ไหม มันได้แค่เผ่าเดียวฮะทุกคน ได้เผ่าเดียวครับ โอเค เผ่าเดียว AI เรียงหน้ากระดานเลยนะ เจ๋งว่ะทุกคน มันให้เราเลือกอะเราเลือกได้เผ่าเดียวนะครับ ที่จะให้มาคอมโบครบ <laughs> ผมว่าแย่งตัวอันนี้เยอะมากแน่เลย เฮ้ย เดี๋ยวนี้การ์ดอะไรอ่ะ อันนี้คือการ์ดอะไรอ่ะทุกคน การ์ด assassin เหรอ ผมมีแอดปะวะ ซื้อมาก่อนดิ มันช่วยอะไร นี่มาแล้ว ดูฮะว่าจะเป็นอะไรฮะ ปึ๊บ เฮ้ย จริงปะเนี่ย เฮ้ยทุกคน เพิ่มเลเวลครับ buff ที่3เป็นเพิ่มเลเวลครับ สวย พี่สวย ไม่รู้เพิ่มอะไร เดี๋ยวเราลองกดให้นาคอนนะ โคตรเท่เลย เป็นการเพิ่มเลเวลครับทุกคน การ add มันเพิ่มอะไรเนี่ย นี่ซิฟิล่าเลเวล2โอเค ผมจะกดให้นาคอสนะ กดไม่ได้หรอ หรือว่ามันต้องเป็น combo add ก่อน แบบนี้ปะอ้าว มันใช้ยังไงอะทุกคน ต้องให้ครบ6ไหมอะ อยากรู้ต้องลองฮะ เดี๋ยวลองก่อน คือตอนนี้เรารู้แล้วว่า สถานะแรกก็คือ มีผลกับเผ่าครับ buff เผ่า สถานะแรกคือ buff เผ่า buff เผ่าที่เราต้องการ1เผ่านะครับ สถานะที่2ของเผ่าใหม่ก็คือเพิ่มเลเวลในหมากนะครับผม โอเค เรารู้แล้วนะ Assassin ต้องหาแอดก่อน ผมอัพเลเวลก่อน แต่ถ้าสมมติเราเลเวล9มันจะเป็นเลเวล10เลยไหม มันจะเป็นเลเวล10เลยไหม นี่ผมขายทิ้งไป เดี๋ยวลองดูฮะ เดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นเลเวล10หรือเปล่า บัม วิแรงมากนะ แต่ผมว่าตัวเนี้ย ulti มันคล้ายๆเพต้าครับทุกคน ยิงทางตรงไม่มีอ้อม ใช้ได้ตอน6แอดปะ อัพก่อน อัพก่อน ฟินิกซ์เหรอ คือมันประหยัดหมากเราขึ้นเยอะเลยนะ มี buff นี้เข้ามาช่วย มันใช้ไม่ได้ครับ เดี๋ยวเราดูครบก่อนนะ เอาทอยแล้วกันนะครับ เดอะทรอย เอาให้นาคอส ราคาเอนโซใช่ไหม เอนโซ นี่ก็จะ3ดาวละ ผมลองก่อน สร้อยมานา เผาเลือด อ๋อ เราจะเข้ามาอีกฝั่งหนึ่งเลยนี่ สมมติถ้าเราดูใช่ไหม ดูอันติเขานะ ปุ่ม โห แรงอะเนี่ย ดาซี่ก็แรงใช้ย่อยนะ เราจะได้ลอง6แอดแล้วครับ มาลุ้นก่อนว่าจะมีตัวหรือเปล่า สมุดเขียวเหรอ เอาสมุดเขียวเข้ามาแล้วกัน 1ตัวก็จะขึ้น3มีแค่13ตัวเองนะ แต่ดาร์ซี่มีประมาณ31ครับ นี่มีประมาณ10 10ตัวไหมเฮ้ย10ตัวจริงด้วยทุกคน เอาวะ โคตรเท่10ตัว แล้วเราจะใช้กับใครวะเนี่ย ไม่ได้ เอนโซ ต้องการเอนโซฮะตอนนี้ โห ถ้า6แอดใช่ปะ แอด ผมต้องเลือกใช่ไหม เอนโซไปไหน หาเอนโซก่อน เอ้ยนี่มาละ อ๋อเราก็จะได้แบบนี้ แล้วการ์ดล่ะ เอาไม่ใครเดีย เอ้าแล้วการ์ดมันใช้ยังไงทุกคน การ์ดมันใช้ยังไง <laughs> ผมไม่เข้าใจการ์ด อ้าว ชิบหายไปใส่คนอื่นได้ด้วย ก็คือกันแอดเหรอ หลบแอดเหรอ มันเป็นการ์ดหลบแอดเหรอทุกคน <laughs> มันเป็นการ์ดอะไรเนี่ย มันเป็นไอเทมที่ใส่ เอาไว้ทำอะไร ผมก็ไม่รู้ว่ามันช่วยอะไรนะ ผมก็คิดว่าแบบแอด6แอดครบ6มันถึงใจนี่ เอ้า จบเลย เออเว้ยมันก็แบบผมก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีนะ เพราะเราอ่านไม่ได้เป็นภาษาเวียดนามครับ ก็รอเข้าไทยอ่ะ น่าจะ รู้ข้อมูลมากขึ้นนะครับ โอเคครับทุกคนก็สำหรับที่ผมเอามาบอกทุกคนก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามีอะไรมากกว่านี้หรือเปล่านะ ผมก็ได้ข่าวมาประมาณนี้นะครับ ก็เอามาลองให้ดู ก็เห็นเท่าที่ผมรีวิวให้ดูครับ ถ้าผมเจอนะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ โอเค ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ จำได้ไม่พลาดสำหรับข้อมูลอะไรต่างๆ หรือคลิปอะไรการเล่นอะไรพวกนี้นะครับผม คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย